คุณ EYOT เหรอ EYOT สอนหายใจหน่อยค่ะ มาต้องอยู่มาใกล้ลุง นะจะบอก step by step <laughs> มันอยู่ไกลกันเนาะ ฟังให้ดีนะ เริ่มต้นครับ นับ1 ถึง 100ดูซิได้ไหม ลุงก็จะบอกว่าได้เท่าไหร่เอาเท่านั้น ตามลุงนะครับ สูดหายใจเข้าไปก่อนม้วนเดียวนะฮะได้เท่าไหร่ไม่รู้แหละครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45 46 47 48 49 50 51 52 53 54 59 คำถามมีว่า ท่านได้อะไร นั่นนะ ปกติก็หายใจมาตั้งแต่เริ่มเกิดแล้ว แต่เราไม่มีเทคนิค ไม่มีทักษะ ลุงก็ให้ทักษะเทคนิค สูดเข้าไปปุ๊บ ต่อไปจะหายใจได้ยาวเองครับ นะทำไปเช้ากลางวันเย็น ทำให้คุ้นเคย ไม่ซื้อไม่ขาย สิ่งที่ได้มันเกินคาดมากๆครับผม พละกำลังเนี่ยโอ้โห ผิวพรรณจะผุดผ่องด้วยครับผม สิ่งนั้นลุงจะบอกว่า นั่นคือพลังงานที่บริสุทธิ์มันซ่อนอยู่ในอากาศ ที่นับไปเมื่อกี้นี่แหละครับ ไอ้ตรงที่สูดให้ทีหลังเนี่ยโอ้โหมัน supercharge อย่างรุนแรงเลย นั่นแหละคือสิ่งที่คุณได้เพราะฉะนั้นการสอนหายใจจริงๆไม่ต้องสอนหรอกครับ แต่เรามาจับ ข้อสังเกตเอาตามที่ลุงได้แนะนำเมื่อกี้นี้หวังว่าคุณ EYOT คงจะ ใช้เกิดประโยชน์เต็มร้อยครับท่าน จบข่าวนะได้ความประกันนะอย่าลืม พิมพ์มาบอกลุงอีก ก็ดีนะครับ Thank you very much ที่ใช้บริการลุงกับ คณะทำงานครับผมจบข่าวครับ